เมื่อประมาณ 200 กว่าปี ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงในประเทศพม่า หลายกลุ่มถูกพม่าโจมตี และอพยพหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณห้วยแม่มอน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ต่อมาได้แตกกลุ่มกันเรื่องประเพณี กะเหรี่ยงส่วนหนึ่งได้แยกกลุ่มตั้งบ้านเรือน ที่ห้วยแม่จองไฟ เมื่อปีพ.ศ. 2528 บ้านแม่จองไฟได้รับการจัดตั้ง เป็นหมู่บ้านอาสาสมัครและป้องกันตนเอง ปัจจุบันอยู่ในหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยอ้อ อำเภอรอง จังหวัดแพร่
จองไฟเนี่ยก็เดิมทีเนี่ยมาจาก ถ้าจะประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาจากประเทศพม่าคิดว่าคนเฒ่าเล่ากันมาหลายชั่วคนเนาะประมาณ10ชั่วคนถ้าจะมีอยู่ประมาณ200กว่าปีก็เพราะบ้านแม่จองไฟมาเนี่ยมาจาก ประเทศพม่าก็มาเดินเลาะภูเขามาเรื่อยๆบางส่วนก็ลงแถวๆอำเภอเมืองจิ้นแล้วก็บางส่วนก็ลงคืนมาทางอำเภอลองนะครับ แม่จองไฟนี่มาจากขุนแม่มอนนะครับจากขุนแม่มอนแล้วก็ลอยลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาลงที่ ขุนห้วยบ้านห้างนะครับลายนี้แล้วก็แหมน้อยอยู่บ่อมอนก็เลยลงมาอยู่แม่จองไฟเต้าทุกวันไปแล้วเนี่ยครับประมาณ200กว่าปีแล้วครับ มาอยู่นี่นะ
บ้านแม่จองไฟตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยอ้อ อำเภอรอง จังหวัดแพร่ มีเนื้อที่โดยประมาณ 8,875 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ พิกัดที่ 856,060 อยู่ห่างจากอำเภอรอง 16 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดแพร่ 56 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านแม่เกี่ยม ตำบลห้วยอ้อ อำเภอรอง ทิศใต้ติดต่อกับบ้านเข็ม ตำบลห้วยอ้อ อำเภอรอง ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านนาแก ตำบลห้วยอ้อ อำเภอรอง และทิศตะวันตกติดต่อกับเขตอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง บ้านแม่จองไฟ ใช้ภาษาปากยอในการสื่อสารภายในหมู่บ้าน แต่ถ้าติดต่อภายนอกจะใช้ภาษาพื้นเมืองเหนือและภาษากลาง การแต่งกายผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะสวมเสื้อผ้าที่ทอและประดับด้วยลูกเดือย ส่วนผู้ชายจะสวมเป็นเสื้อหรือกางเกงก็ได้ ซึ่งเรียกว่าผ้าตอยก้อม ส่วนเด็กหญิงสาวจะสวมชุดทอสีขาว ยาวค่อมเท้า เรียกว่าสุมล่อง มีการแสดงดนตรีพื้นบ้านโดยใช้สล้อซอซึง และวัสดุให้จังหวะที่ทำจากไม้ไผ่ ชาวบ้านแม่จองไฟนับถือผี มีการผูกพันในเรื่องผีและวิญญาณ ในหนึ่งปีจะมีการเลี้ยงผีอยู่สองครั้ง ครั้งแรกในเดือน 5 เป็นการเลี้ยงผีโดยการใช้เหล้าและไก่เป็นเครื่องบูชา และครั้งที่สองในเดือน 10 ซึ่งเป็นปีใหม่ของชนเผ่า มีการจัดกิจกรรมการเล่นน้ำสาดน้ำ การทำขนมกองต้ง ต้มไก่เลี้ยงแขกผู้มาเยือนในหมู่บ้าน ในวันสุดท้ายจะเป็นการปิดบ้าน คนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า หากฝ่าฝืนจะเป็นการผิดผี ต้องเสียผี ชาวบ้านจะไปรวมตัวกันและเลี้ยงผีที่โฮงผี
เนี่ยตำบลเนี่ย
เอา
ตะก้อม
หมูเอาอย่างขึ้น
เอาหมูมาคืนมาเลี้ยงนี่ครับ หัวหมูไก่อย่างนี้นะ บนนี่หมดเลย มาไหว้ศาลเจ้าไหว้โป๊บแล้วก็ คนที่เลี้ยงยิ่งยงก็จะลงมาก่อน ลงมาก็จะคือระยะประมาณสัก 30 นาทีเนี่ยครับ แล้วก็เปิ้นจะรอคือเปิ้นกินก่อนนั่นนะถ้าผีเปิ้นจะดูเมียว่าผีกินแล้วก็ จะเอาลงมาเลยเอาลงมากะ จัก รอนกะยะนี่เลยกะสิกไก่สิกอะไรอย่างนี้กะยำกินด้วยกันนี่หมดบ้านเลยนะครับ
เลี้ยงคือเลี้ยงทั้งหมดหมู่บ้านเลย
เลี้ยงทั้งหมดหมู่บ้านครับ หลังคาละหนึ่งคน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 มาไก่หลังคาละหนึ่งตัว ไม้ไผ่นี่ความหมายของเขาคนมาก่อนเพราะว่าคนใดเนี่ยให้เนี่ยนาที่ไหนนี่นะ
ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์ของให้ของนาคือเขางามนี่นะ
ของพืชผลนี่ที่ว่า
เขา พืชผลทยาหารที่เขาเนี่ยไปนี่คือมันงามนาอยู่ทางใดก็ต้องไปตัวนี้ต้องจี้ไปทางนั้น เพิ่นว่านะ
ความเชื่อของคนเก่า
คำ เจียคนโบราณเนาะคนเก่าเขาว่า
แหล่งการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน ชาวบ้านแม่จองไฟ ส่วนใหญ่จะเน้นสิ่งที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต และความเป็นอยู่การประกอบอาชีพด้านเกษตร ตลอดถึงการรักษาคนเจ็บป่วย ด้วยการใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ที่สามารถเก็บมารักษาบำบัดได้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีคือ การจักสานนายติ๊บ ฟูเสา การทอผ้า นางเตรียม เป็งคำ ยาสมุนไพร นายแสน เต็มศรี การบีบนวด นางบุญ คำลือ หมอแก้ นายแก้ว ผัดวง
个把
ดนตรีไทยพื้นบ้าน นายอินสุข ดอกสุข พิธีการเลี้ยงผี นายคำเกียงดู การเอาขวัญ นายขวา เป็งคำ บ้านแม่จองไฟ เป็นแหล่งพักผ่อนของชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง มีทั้งทรัพยากรธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มากมาย เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยบง ห้วยแม่จองไฟ ต้นสักใหญ่ น้ำตกตาดมะแม้ เขาผาแดง จุดชมวิว เป็นต้น วิทยาลัยการอาชีพลอง เป็นสถานศึกษาที่มุ่งส่งเสริมพัฒนาการอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สภาพเศรษฐกิจ และความต้องการของชุมชน ได้จัดทำโครงการการนำยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติตามนโยบายการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนมีอาชีพ ได้รับการพัฒนาอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถเป็นผู้ประกอบการที่มั่นคง โดยร่วมมือกับอำเภอลอง เทศบาลตำบลแม่ลานนา เกษตรอำเภอลอง และพัฒนาชุมชนอำเภอลอง ดำเนินงานตามโครงการ 6 ด้านดังนี้ ด้านอาหาร จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับการเตรียมอาหาร โภชนาการและอนามัยอาหาร อีกทั้งงานแม่บ้าน ด้านมัคคุเทศก์ จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับมัคคุเทศก์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และปฏิบัติงานจัดนำเที่ยว ด้านผลิตภัณฑ์พื้นเมือง จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองและของที่ระลึก การจัดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น การบรรจุภัณฑ์ ด้านการนวดแผนไทย จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับการนวดแผนไทย การทำลูกประคบสมุนไพรพื้นบ้าน ด้านคอมพิวเตอร์ จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับการสร้างเว็บเพจ การผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ การออกแบบตราสัญลักษณ์ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ด้านการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ จัดทำการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวกับการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ
อยู่บ้านเลยเนาะ ครับตอนนี้ก็คณะจองไฟนะครับร่วมกับเทศบาลแม่ละนาท่านผอสาย วิทยาลัยการอาชีพร้อง ก็จะมาปลูก เก้าไผ่นะครับ โครงการของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ800 ล้านกานะครับ ทั่วของประเทศนะครับตอนนี้เป็นโครงการของในหลวงของท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับทางผมขอเชิญ ท่าน ผู้อาวุโสเป็นตัวแทนของ ทางอำเภอนะครับปลูกเก้า ไผ่ได้เลยนะครับ